ข้าวดำเดือนสิงหาค่ะ ข้าวดำเดือนสิงหา นึกว่าจะไม่ได้ขนาดนี้ อันนี้ของน้าเอื้อยค่ะ อันนี้ของเอื้อย อันนี้ของเรา วันนี้ 23 ตุลาคม นึกว่าจะไม่ได้ขนาดนี้ เปรียบเทียบจ้า เปรียบเทียบ <laughs> เปรียบเทียบ นี่นาเอื้อยเด้อ นาเอื้อยนี่ทางซ้ายมือนาเอื้อย อันนี้นาเรา ไม่อยากจะพากเลย ให้ภาพบรรยายเด้อค่ะ ให้ภาพบรรยาย อันนี้ข้าวเหนียว เอ้ย ข้าวธัญสิริน ข้าวธัญสิริน เกือบ 2 คืบ ความยาวรวงเกือบ 2 คืบ อุ้ยห่วงนี่2 คืบเลยค่ะ ห่วงนี่2 คืบ อันนี้ใบหนา ตรงนี้สิเป็นเข่าหยอดค่ะ อันนี้ที่ ถ้าเบิ่งคักๆมันสิเห็นเป็นแถว รวงหน้ามอง ดูดแสงทอง สีแห่งศรัทธา ธัญสิริน ธัญสิรินเนี่ยเนาะ
ใช่ พันพระราชทาน
ธัญสิริน
แต่ปีนี้จะได้เลือกเอาแล้ว
อันนี้เป็นข้าวหยอด อันนี้ก็ถ้าเบิ่งคักๆก็สิเห็นเป็นแถว
จะได้เลือกเอาดีๆดอกบ่ฮู้ว่าถามวิธีคัดพันธุ์เขาคัดจั่งใดเพราะว่าธัญสิรินนี่เขาบอกว่า
เอ๊ะอันนี้เป็นหนอนติคือเป็นขาวๆ
อ๋อเขาเอิ้นตายไอ้นั่น เพี้ยกอ
หนอนกอ
หนอนกอ นี่หนอนกอมันก็สิ นี่ ลักษณะของมันมันสิเป็นตายจั่งซี้ เห็นบ่นี่แห้งตาย นี่ถือว่าน้อยนะนี่
ลักษณะหนอนกอ
ต้นมันนี่เป็นกระถือสั้นละกิน
เป็นเปื่อยๆเป็นเปื่อยๆรวงขาวขาว
มันฟอย่างไปเบิ่งบ่ข้างพุ่นบ่ อันนี้ข้าวเจ้าเขาน่ะ ทางเฮ็ดให้ดีแล้วล่ะย่างโลด
โอ้โห
นี่เห็นบ่งามแฮงบ่
ให้ภาพบรรยายให้ภาพบรรยาย
นาทุ่งนี่จากปีแล้วที่บ่ได้เข้าแบบนี้ ที่บ่งามแบบนี้
น้ำแห้งก็พอดีได้เกี่ยวติ
เออพอดี เอาหญ้าเที่ยเดียวได้นี่ ถอนหญ้าเที่ยเดียวแล้วเลยจบ บ่ได้ถอนหลายเทื่อ มันสิง่าย
อันนี้ ข้าวหยอด
มันสิเป็นแถวมันก็ดูแลง่ายกว่ากัน
ข้าวหยอดมันจะเป็นแถวเป็นแถว
ต้องไปยืนมุมห้องนะ งามคักอีหลีว่ะ มันที่เลือกไว้อยู่ ปีนี้ เดี๋ยวของเขาเจ้าตายหลายของเขาบ่หลายของเขาเจ้าดิ ของเขาหน่อยนึงถือว่าบ่ถึง 0.5 บ่ถึง 0 แทบสิบ่นั่นเลยล่ะ
อันนี้ของข้าเจ้า
เขาว่าน
ข้าวเจ้าเอ้ยข้าวเหนียวก็มีปนตัวนี้
เออเขาว่านมันกระเด็นไป
โอ้ยข้าวเหนียวคือปนหลายแท้
ลายอยู่นี่
ดำดำห่วงดำดำ
นี่เขาว่านห่วงมันสิสั่นกว่าเขาจ้ามันสิเม็ดน้อยกว่า นี่เขาผสม
เป็น อันนี้คือข้าวเหนียวค่ะสีดำดำ
ไปปน
สีขาวขาวนี่จะเป็น ข้าวเจ้า
มะลิ
ข้าวเจ้า
อันนี้มะลิน้อยนะ
ข้าวมะลิ
มะลิน้อยเขาเอิ้น
มันเม็ดน้อยเนาะ
มะลิน้อยเขาเอิ้น
อันนี้หญ้าติ
ใช่
บ่แม่นผักกะแยงเนาะ
บ่แม่น บ่มีทุ่งนี้บ่มีผักกะแยง หญ้ามันก็บ่มันก็โอเคเด้อคือเว้าไปแล้วก็ได้ ก็ถือว่าจ้างทีเดียวนึงก็จบเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดดีๆ
น้ำหนีเบิดล่ะไปอยู่ทางใต้เบิดล่ะ
พอดีละเมื่อวานนี่มีอยู่น้อยนึงอยู่แขวงยานมันหลายอยู่
พุ่น
บ่เป็นหยังดอกมันไปแล้ว
น้ำไปอยู่ทางใต้นาเพิ่นเบิดล่ะ
มันมวยพอดีละเขาจะได้ดินแข็ง
มีบักหอยมาจุ่มอีกบ่ โอ้สมพรปลามันมาอยู่แถวนี้เอ้ยมา นก
นกกระยาง
น้ำมันแห้งน้ำมันข้อน มีบ่
บ่เขาว่าสิให้มาเบิ่งอยู่ว่ามันอิหยังแมงหัวควายหรือแมงอิหยัง บ่แม่นปลาซิวดอกบ่แม่นแน่นอนบ่แม่น
แมงข้าวสารติ
เออแมงข้าวสาร
แม่นอิหยังยุบยิบยุบยิบอยู่แถวนี้
แมงข้าวสาร แปลงนี้ก็หยอดได้นี่
โอ้อันนี้ของเขาเจ้าอันนี้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนี่หว่านเอาคือกัน
ข้าวเหนียว
ปีหน้าเขาเจ้าสิบ่ได้น้ำนำเราดอกเพราะเราสิเอาพลาสติกมาคลุมตรงนี้ วางรอบๆอยู่
เอ้าคือมีข้าวก่ำนำ <laughs> มีข้าวก่ำปนพร้อม
เดี๋ยวสิเลือกเอาดีๆอยู่ห่วงข้าวปีนี้ เลือกข้าวปลูกดีๆ
แก้วดอกรวง หน้ามา ดุจแสงทองสีแห่งศรัทธา
มันสิต่างกันบ่ของเพิ่นเขาธัญสิรินหรือเขาขอกอของเพิ่น
ธัญสิรินคือกันเอาพันธุ์นำเฮา
เอานำเรา ติ สิเลือกดีๆ
โอ้หม้องนี้แหม
เนี่ยยังว่าให้นี่มันสิมีเสียตรงเดียวที่มันแรงอ่ะมันโน้นอ่ะตรงนั้นเฮ้ย ที่มันโน้นน่ะเฮ้ย
หม้องใกล้คันแทนาแฮ่งงามเด้อ
เพราะว่าปุ๋ยมันหลุดมือ <laughs> อันนี้ภูมิใจเด้นี่ทำเองกับมือเด้นี่
พอน้ำพร้อมมันคน ทางนี้น้ำบ่ขาดเลย
บ่เป็นหยังให้มันนั่นเพราะว่า บ่ยากหรอก เนี่ยปลาซิวแท้บ่นี่เห็นบ่
ปลาซิว
เออ
ปลาซิวปลาสร้อย เดี๋ยวนกก็มากินเบิด
ให้มันกินไปเรื่องของมัน นี่มันสิเสียหายตรงนั้นน้อยเดียวนี่
ตรงกลาง
ตรงไอ้มันตรงนั้นเป็นเนินสิได้จกออกอยู่ ตรงไอ้นั่น สวยเนาะภูชมพูกับเวียงก็สวย
เห็นวิวภูเวียงบ่ค่ะทุกท่าน
อำเภอภูเวียงเนี่ย ข้ามไปข้ามภูพุ่นก็เป็นอำเภอภูเวียง
ภูเวียง สุดหัวภูเวียงก็จะเป็นอำเภอชุมแพ
ปากทุกท้องพุ่นก็สิเป็นของ ภูเวียง
ใส่ละภูสำเภา
อันนี้
ทางนี้ภูสำเภา
ขึ้นชัยภูมิ
ขึ้น อำเภอภูเขียวแม่นบ่
เอ้ยอำเภอบ้านแท่น
อำเภอบ้านแท่นตินั่น อำเภอบ้านแท่น
อำเภอสามสวนไหมสามสวนบ้านแท่นแยกกันหรือยังไม่รู้
ยัง
ยังไม่แยกก็ยังอยู่
จังหวัดชัยภูมิ
ตรงนี้มันเข้ากัน
ตรงจุดนี้อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นติดเขตอำเภอภูเขียวแล้วก็ติดเขตอำเภอบ้านแท่นพร้อม เขตชายแดนเด้ค่ะนี่
เลยพุ่นกับจังหวัดเลยพุ่นอู้ไกลๆ
บ้านดิฉัน ติดเขตชายแดน
พุ่นเพิ่งเลยเห็นแต่หอวังอยู่พุ่น เห็นแต่ภูของอย่างภูของ นี่แม่เลย <coughs> ตัวนี้มันสิที่หลังหมู่
สำหรับคลิปนี้ขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
งามเนาะ